สวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวและวันนี้อากาศหนาวก็ได้มาเยือนบ้านเราอีกครั้งค่ะในช่วงค่ำคืนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะและที่สำคัญนะใส่หน้ากากเวลาไปไหนมาไหนค่ะเพื่อป้องกันโควิดและฝุ่น PM 2.5 ค่ะลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 28 มกราคม 2564 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ค่ะจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศเวียดนามตอนบนแล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในคืนนี้นะคะวันที่ 28 มกราคม 64 ค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรงค่ะโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะจึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้นะคะลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนค่ะจึงทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงมีการสะสมอยู่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางค่ะตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 14-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 4-13 องศาเซลเซียสลมตะวันตกความเร็ว 8-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะที่จังหวัดน่านอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ 15 องศาค่ะและสูงสุด 34 องศาจังหวัดพิษณุโลกอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาค่ะและสูงสุดก็เท่าที่น่านเลยนะคะ 34 องศาค่ะและจังหวัดแม่ฮ่องสอนอุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาค่ะและสูงสุด 32 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดหนองบัวลำพู อุณหภูมิต่ำสุด 17 องศา สูงสุดนะคะ 31 องศาค่ะ จังหวัดเลย อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศา และสูงสุด 32 องศาค่ะ และจังหวัดนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 21 องศา สูงสุด 33 องศาค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาค่ะ และสูงสุด 35 องศา ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีฝนตกเป็นละอองละอองนะคะ ตอนเที่ยง แล้วก็ตกอีกทีตอนบ่าย 3 โมงค่ะ ปริมาณฝนทั้งตอนเที่ยงและบ่าย 3 โมงเนี่ย ก็ไม่ได้มากนะคะ ก็แค่ 0.3 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ภาคตะวันออกมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มีฝนตกตอน 10 โมงเช้าถึงเที่ยง ฝนโปรยค่ะ ปริมาณฝนตอน 10 โมงถึงเที่ยง 0.7 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนตกตอน 11 โมงถึงบ่าย 2 โมงค่ะปริมาณฝนตอน 11 โมงถึงบ่าย 2 โมงเนี่ย 0.6 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรมีฝนตกเป็นละอองละอองนะคะตอน 10 โมงเช้าถึงเที่ยงค่ะแล้วก็ตกอีกทีตอนบ่าย 3 โมงค่ะปริมาณฝนตอน 10 โมงเช้าถึงเที่ยง 0.3 มิลลิเมตรแล้วก็ตอนบ่าย 3 โมงค่ะก็ 0.3 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะมากกว่าวันนี้ด้วยนะ ที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชมีฝนตกตอนเที่ยงถึง 5 โมงเย็นค่ะฝนปรอยนะปริมาณฝนตอนเที่ยงถึง 5 โมงเย็น 1.7 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีมีฝนตกตอน 10 โมงค่ะถึงบ่าย 3 โมงปริมาณฝนตอน 10 โมงถึงเที่ยง 0.4 มิลลิเมตรเที่ยงถึงบ่าย 3 โมง 1.4 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองภูเก็ตพังงาและกระบี่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต มีฝนตกเป็นละอองละอองค่ะตอน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มปริมาณฝนก็แค่ 0.2 มิลลิเมตรเองค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะ ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะมีลมโชยนะคะอุณหภูมิตอนเช้า 22 องศาเซลเซียสตอนกลางวัน 32 องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ 26 องศาเซลเซียสวันนี้ไม่มีฝนนะและพรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนด้วยค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 28 มกราคม 64 ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบและเป็นกำลังใจให้นุ้ย ถ้าชอบฟังพยากรณ์อากาศในช่องของนุ้ย Have a Nui's Day นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งริงริงเลยนะคะแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย